สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนรัตน์นะคะ วันนี้จะมาร้องเพลง ฉันทนาขายหม้อค่ะ เริ่มเลยนะคะ music ลิขอโทษค่ะ
แต่ว่าไงเริ่มจากตั้งยาก
ค่ะค่ะ น้องเอ๋ยน้องฉันทนาเมื่อก่อนขายของเดี๋ยวนี้น้องมาขายหม้อแต่ก่อนน้องเดินอยู่หัวคอ น้องมาขายหม้ออยู่ทำไมกัน คนก็เห็นเห็นอยู่เต็มตาว่าน้องฉันทนาใส่มาเดินขายหม้อหม้อแม่เอ้ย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 หม้อแม่เอ้ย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 เมื่อก่อน
เร็วนะไม่จบเร็วยังไม่จบมาต่อยจบ
สองนะภาคสองเทคสอง
ใจ
เดี๋ยวนี้ลงมาขายหม้อลูกลูกเหล็กห้าสิบบาท ลูกเท้าทาดห้าสิบสองสื่อหม้อข้องนองสื่อเหล็กแก้มลูกก็พี่ทุกทีอะไรอ่ะ
แกไปไหมมันแก
อ่าก็มี
เร็วเร็ว
อายอะค่ะ
ถ้าตรงนั้นน่ะ ถ้าสมมติว่างมันก็เอี้ยวค่ะ
จบแล้วไม้เพลงนั้น
จบแล้วค่ะพูดถ่ายเฉยๆ
ขอฝากผลงานเร็วๆฝากผลงาน
ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะคะสำหรับน้องๆ แล้วก็แฟนๆ ที่เล่น Facebook กันอยู่นะตอนนี้นะคะ พี่แก้วนะคะ ที่เทศบาลนครนายกสามารถที่จะมาชมได้เอา
ตายตายเลยเปิดมวยตาย
ขอไปเลยค่ะเผื่อดังนะคะอยากดังค่ะ อยากจะดังค่ะอยากดังมาก อยากสักนิดก็ยังดีนะเธอ.